นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
รูปนี้รูปที่สิบแปดครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
วันนี้
วันนี้ต้องการได้ไหม
คัจฉามิ ต
ถาม
ติยัม
รูปรูป
จำนวน
ปิพุทธังสรณัง
รูปที่สิบแปด
ผู้ที่แปด
คัจฉามิ
ที่เทศถึงสิบแปด
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แต่ก็ที่ที่ว่า วันนี้เราต้องการให้ได้กี่รูปนั้นที่กำหนดไว้เดิม
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พรุ่งนี้ต่ออีก เขามีเขามี อ่านไว้แล้วลองถามดู
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส
ต่อครับขอยี่สิบจะได้ไม่นับไปครับวัน
ทะเย
ตัวที่สอง
พระมาจารุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สนาถา วิหรตา มา อนาถา ตีณบัดนี้ อาตมภาพจะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ใน นาฏกถา ว่าด้วยเรื่อง ที่พึ่งเพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง จะลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศี ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาประชุมกันณศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ที่พึ่ง ก็คือ ที่อยู่ของ ผู้คุ้มผู้คุ้มครอง ข้ออย่างเช่น พ่อแม่เป็นที่พึ่งของลูก ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน ที่พึ่งคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็คือ ที่พึ่ง เป็น ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า มันอันมนุษย์เป็นส่วนมากเมื่อมีภัยคุกคามแล้ว ย่อมถือเอาผาไม้บ้าง ภูเขาบ้าง อารามบ้าง รุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เขาอาศัยสรณะนั้นแล้ว ย่อมไม่เกษมเลย นั่นมิใช่ สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว ผู้นั้น จะข้ามพ้นทุกข์แห่งได้ ก็คือเห็นอริยสัจ คือเครื่องคุณอันสำเร็จด้วยปัญญาอันชอบคือเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นความก้าวล่วงพ้นทุกข์ เห็นข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ อย่างนี้คุณโยมก็ได้รับเอาไตรสรณคม ไตรสรณคมก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็หมายถึงว่าคุณโยมเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะหรือเป็นที่พึ่ง คุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยพระองค์เอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม อริยสัจสี่ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ สมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ นิโรธก็คือความดับทุกข์ มรรคก็คือหนทางอันประเสริฐ คุณของพระพุทธเจ้าก็ประกอบด้วยสามประการคือ พระปัญญาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ คุณของพระธรรม ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว อย่างองค์วาทของปาฏิโมกข์ของพระพุทธเจ้าสอนว่าสามเรื่องคือ สัพพปาปัสสะอาคารนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลัตถุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ การไม่ทำบาปทั้งปวง ก็คือเว้นจากทุจริต ทุจริตก็คือประพฤติชั่วทางกาย ทางวาจา ทางใจ ประพฤติชั่วทางกาย เรียกว่ากายทุจริต ได้แก่ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ประพฤติชั่วทางวาจา เรียกว่า วจีทุจริต ก็คือพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ ประพฤติชั่วทางใจก็คือ มโนทุจริต คือโลภอยากได้ของเขา พยาบาทคิดพยาบาทปองร้ายเขา เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ประพฤติชั่วทางใจเรียกว่ามโนทุจริต ก็คือมโนทุจริตเรียบร้อยไปเลยนะ ต่อไปการทำกุศลให้ถึงพร้อม ก็คือประพฤติประกอบสุจริต ประพฤติชอบทางวาจา ทางกาย ทางวาจา และทางใจ ประพฤติชอบทางกายก็คือ กายสุจริต คือได้แก่เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ประพฤติชอบทางวาจาเรียกว่าวจีสุจริต ได้แก่เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ เว้นจากการพูดประชด ประพฤติชอบทางใจเรียกว่ามโนสุจริต คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขา ไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม นี่คือคุณของพระธรรม ต่อไปคุณของพระสงฆ์ พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม บุญเป็นบาปเป็นที่มาแห่งความทุกข์ บุญ ที่มาก็คือความสุข บาป มีหนทางไปคือนรก บุญมีหนทางก็คือไปสวรรค์ บาปเป็นรากฐานของความเสื่อม บุญเป็นรากฐานของความเจริญ ดังนั้นต้องสั่งสมบุญ ดังพระบาลีว่าสุโขปุญญสะอุจโย แปลว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ การทำบุญ มีสามประการเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุสาม ประกอบด้วยทานามัย ศีลมัย ภาวนามัย ทานามัยก็คือบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน การให้ทานคือการแบ่งปันสิ่งของที่ตัวมีที่ตัวเองมีอยู่ให้แก่ผู้อื่น การให้ทานมีสองประเภทคืออามิสทานกับธรรมทาน อามิสทานก็คือการให้วัตถุสิ่งของอย่างคุณโยม มา นำอาหารข้าวหวานมาถวายพระ แล้วก็ต้องมี วัตถุอาองค์ประกอบอยู่สามอย่างคือวัตถุทานนั้นต้องบริสุทธิ์ เจตนา เจตนาก่อนทำ ขณะทำหลังทำต้องยินดีสมนัส และองค์ประกอบที่สามก็คือเนื้อนาบุญต้องดีเนื้อนาบุญที่ดีก็คือพระสงฆ์ ธรรมทาน คือการให้ธรรมะเป็นทาน ให้ความคิดเห็นอย่างถูกต้อง อย่างพระพุทธเจ้าอย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพพตานังสัพพธัมมังชินาธิ การ การให้ทานเป็นการการให้ทานย่อมจะการให้ทานการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง อย่างนี้แหละคุณโยมต่อไป บุญญกิริยาข้อที่สองก็คือศีลละไม ก็คือการรักษากาย และวาจาให้เรียบร้อยการรักษากายให้เรียบร้อยก็คือ การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกาม การสำรวมวาจาให้เรียบร้อยก็คือการไม่พูดเท็จ การไม่พูดคำหยาบการไม่พูดส่อเสียดการไม่พูดเพ้อเจ้อคำว่าพูดเท็จก็คือพูดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง อย่างเช่นรู้ตอบว่าไม่รู้ เห็นตอบว่าไม่เห็น หากพูดคำหยาบก็หมายถึงว่าพูดให้ผู้ฟังได้ ได้รับ บันดาลโทสะหรือไม่พอใจนี่คือการพูดคำหยาบพูดโส่อเสียดก็คือยุแย่ให้สองสองฝ่ายไม่พอใจกัน พูดเพ้อเจ้อก็คือพูดไม่มีแก่นสารไม่มีสาระ บุญกิยกิยาวัตถุสามอย่างที่สามก็คือทานะมัย ก็คือการเจริญจิตภาวนาหมายถึงการบำเพ็ญเพียร เพื่อให้จิตตั้งมั่น มีสองมีสองแบบคือสมถกรรมฐาน กับวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานก็คือการที่เราบังคับจิตของเราให้ตั้งมั่น และสงบ ได้ผลก็คือ ฌาน ส่วนวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือให้เกิดปัญญาเรียกว่าได้ญาณ นี่อย่างนี้แหละโยม เรียกว่าบุญ คือที่พึ่งสมดังพระบาลีนิเขปบทว่า สนาถาวิอรัตตมา อนาถา แปลว่าท่านทั้งหลายจงมีที่พึ่งอยู่เถิด อย่าไม่มีที่พึ่งอยู่เลย ดังชี้แจงแสดงมา เตสนาปริโยสาเน รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมา จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะพละปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติพัฒนาสิ่งหนึ่งประการใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพรหมนุรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทศนาบรรหารดังที่อาตมาภาพได้แสดงมาพอสมใจหมายได้เวลาจึงขอยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยปาการะจานี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตตินังเพตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตติตังตุมอังคิปะเมวะสมิจตุ สเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเทภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อภิวาตนาสีลิสะ นิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุอ่ะขออีกสักรูปเถอะครับคืนนี้จะได้สิบเก้ารูป